แม่บอก เยอะเยอะเยอะ นะครับจากคลิปที่แล้วอย่างไรครับ
ไปเติมน้ำมัน
น้ำมันหมดใช่ครับนี่เอาอะไรอย่างไรครับนี่
เออ ไปปั๊มพี่น้อง
ไปปั๊มอีกแล้วเนาะปั๊มเดิมบ่
เออปั๊มเก่าแหละเนาะ
โอ้เอาไปเลยบัดนี้เอาไปติดได้ไหม
ไปรถแล้วนี่
อยู่เลย ไปเติมน้ำมันก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้วใช่ไหมครับโอ้โหเป็นเว็บเดิมเลยนะครับนี่โอ้โหคลิปที่แล้วก็นี่ครับนะครับจัดท่อไปเลยใช่ไหมครับ1,800โอ้โหสุดจริงนะครับเว็บนี้ครับวันนี้ก็มีเกมมาเล่นอีกแล้วใช่ไหมครับเป็นเกมใหม่นะครับล่าสุดนะครับนี่เป็นเกมลิงกระโดดนะครับจะมาเล่นให้ดูใช่ไหมครับ นี่นะครับแค่กระโดดครับกระโดด ถ้ากระโดดได้คูณนะครับโอ้โหมันก็จะคูณโบนัสให้เลยนะครับโอ้โหเล่นง่ายครับ แบบนี้ ผมก็ได้เงินจากเว็บนี้แล้วซื้อท่อเมื่อกี้นี่ก็ได้โอ้โหสุดจริงนะครับ ถ้าอยากเล่นก็ add ไปเลยครับ add แล้วครับ add 9วินนะครับโอ้โห แต่ถ้าใครอยากเล่นแล้วโอ้โหไม่มีบัญชีธนาคารนะครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับโอ้โหก็มีบริการ True Money Wallet ใช่ไหมครับโอ้โหสุดจริงนะครับเว็บนี้แต่ถ้าท่านสมัครไปแล้วใช่ไหมครับงบน้อยใช่ไหมครับโอ้โหถ้าอยากมีเงินเพิ่มก็บอกมาจากช่องผมใช่ไหมครับโอ้โหจะได้โบนัส 100% ครับสำหรับ100คนแรกใช่ไหมครับนี่โอ้โหสุดจริงนะครับแต่อย่าลืมนะครับเว็บนี้มีกิจกรรมแจกทองทุกสัปดาห์อีกใช่ไหมครับโอ้โหก็อย่าลืม add ไปเล่นกันเลยใช่ไหมครับ add 9วินนะครับโอ้โหจัดท่อมาแล้วครับขอขอบคุณครับ ครับจังหวะนี้ในตั้งโอ้ย ยี่ตุ้ม <laughs> เอาปิดแล้วแม่บอก ไม่ได้ปิดอัดบ่ ไปเลือกสายแล้วนะ โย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  ไปพูไปพู เติมหรือบ่นี่
เดี๋ยวเติมแล้วเนาะเครื่องทางกู
จักบาทเนี่ย
สาว
เช้านี่
เออ
ขี้ร้ายให้ได้สั่ง
อยู่งบน้อยดิสา
โอ้ กินนี้เนี่ยเลยเดี๋ยวนี้ เขาว่าในได้ไป
เติมไปเรื่องของเรา
เอ็นบีกเนี่ยบอกเขาว่าเลยเลย
เบรกสเบรกแน่
โอ้ยเป็นอันนี้แหละเนาะงบน้อยบ่ เนี่ยเริ่มแบบนี้เมื่อบ่
เออ
เติมแล้วก็เมื่อเลยนะโอ้ย
อยู่หัวแตก
ไม่ได้สปอนเซอร์บ่นี้ เกมนี้
ไม่ได้จ่าย
โอ้ยได้เนาะ คลิปนี้กะ
จะประมาณนี้ล่ะ
สั้นเนาะวะ อันนี้มีหายบ่วะ สั้นพูด
อย่าหัวคนเล่นเนาะ
กดไลค์ได้ไหมเอาหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เอ็ก
เอาไปเยอะไปเยอะบ่ เลยนะไป เดี๋ยวแอคแท้นี่
แพ้นะ
ระบบแน่ บ้าเรา เป็นเบาไปได้เลย บุกเลย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ มาเบอร์ โอ้ยเจ็บคอไปเลย ไปตั้งมาครับ รับอะไรแล้วดิ ตามข่าวครับ บอสีสเตอร์บ่นะ ปัดกุ๊กแค่นี้ ไปคลิปนะแม่นี่
คลิปนี้
กูไลค์
แชร์
เราไปก่อนเราไปก่อนไหม
ไปก่อนครับ